ครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดู ตัวคีย์บอร์ดของ razeak กันนะครับ ตัวนี้นะฮะ razeak Panther RKX09 นะครับ ตัวนี้ก็บอกได้เลยว่านะฮะก็เป็นสวิตช์ของ Outemu นะฮะ Outemu ก็เป็นสวิตช์เกรดชั้นเยี่ยม แบรนด์หนึ่งนะฮะของ สวิตช์ของตัวเกมเมอร์นะฮะ ก็นิยมใช้กัน หลายยี่ห้อหลายแบรนด์ก็นิยมใช้สวิตช์ของ Outemu กันนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น Blue Switch นะครับของ Outemu มาดูลักษณะโดยรวมกันนะครับ ตัวนี้ นะครับ คีย์บอร์ด เป็นไซส์มาตรฐานทั่วไปนะฮะเป็นคีย์ ที่มีไฟ แต่ตัวนี้ไฟมันจะเป็น 6 สีนะครับ จะเป็นแถวแต่ละสีนี่ไม่สามารถเปลี่ยนสีได้นะฮะ ก็เป็น 6 สี เป็นแถวละสีไปเลย ไม่ได้เป็นพวก RGB นะฮะพวกนี้ ก็สีใครสีมันตัวนี้เปลี่ยนกันไม่ได้ นะครับ แต่มันก็จะมีลูกเล่นในโหมดไฟอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกัน นะครับ มาแกะดูด้านในกันนะครับของตัวนี้ นี่ครับ มาแกะมาดูกันนะครับ ก็มีสวิตช์ แล้วก็มีอันนี้ตัวดึง keycap นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ แถมมาให้อีกต่างหาก นะฮะ เอาละครับ มันก็จะมีเนี่ยตัวที่แถมมานะฮะ สวิตช์ที่แถมมานี้ก็มีอยู่ 2 4 6 8 ตัวนะครับ ก็เป็นอะไรสำรองได้เลยทีเดียวนะฮะ โอเคนะ เดี๋ยวก็มา เสียบลองดูไฟกันนิดนึง นะครับ โอเคนะครับ ก็ เสียบปุ๊บไฟก็มา รูปแบบ ตามที่เห็นเลยนะฮะ ก็เป็นไฟตัว มาตรฐานนะฮะที่โชว์การแสดงผลขึ้นมา อันนี้เราก็สามารถมีเปลี่ยน พวก ไฟนะครับรูปแบบของไฟต่างๆ7โหมดนะครับมันมีโหมดว่าให้เปลี่ยนอยู่นะฮะ7โหมดก็มีนี่1 2 3 4 5 6 7ส่วนนี้ครับ7โหมด ก็โดยใช้ปุ่มฟังก์ชันนะฮะแล้วก็กดเปลี่ยนเข้าไป มาดูนะครับ ฟังก์ชัน1นะฮะก็เปลี่ยนรูปแบบไฟกันไป แล้วก็ตัวนี้มันสามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะครับ เวลาเพิ่มสุดมันตัวนี้มันจะกระพริบนะครับ ดูนะฮะ แสดงว่าสุดแล้ว เวลาลดสุดมันก็จะกระพริบเหมือนกันนะฮะก็เป็นจุดให้เราได้สังเกต นี่ก็เปลี่ยนกันไปนะ โหมดไฟก็มีนี่ ก็ลองเล่นกันดูนะฮะ ตัวนี้ก็ไม่ยากอะไร นะฮะ ก็ไปลองกันได้นะฮะ โอเค นะตอนนี้มันก็จะมีปุ่มล็อก ของตัว Windows ไว้ด้วยนะฮะ ส่วนมากเวลาใช้เกมไปโดนปุ๊บนะฮะมันจะมีปัญหาเลยก็ ล็อกก็ใช้ปุ่มฟังก์ชันร่วมกับปุ่มล็อก Windows แค่นั้นนะครับ แล้วก็พวก แสงไฟสีไฟนะฮะก็อย่างที่เห็น คือแต่ละแถวมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนสีได้ นะฮะ อันนี้ก็สีขาวสีส้มสีฟ้าสีเขียวสีแดงฮะสีม่วง สีใครสีมันไม่ได้เป็นพวก RGB ก็อย่างที่บอกไว้นะฮะ แต่ก็ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ในราคา ไม่แพงจะไม่ถึงพันฮะเป็นก็ Mechanical Switch Blue Switch ราคาถูกตัวหนึ่ง น่าลองน่าใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดึงดู ตัว Keycap กันหน่อยนะฮะ Keycap ก็ นี่นะครับ เสียบเข้าไปนี่ก็ดึง นะฮะ ตัวนี้ ก็จะเป็นเห็น สวิตช์ ของตัว blue switch เข้ามานะครับ เดี๋ยวถอดไฟก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้การดึง ตัวสวิตช์ออกมานะครับ นี่ก็ต้อง กด ให้เรียบๆให้มันล็อกเลยนะฮะมันจะแน่นอยู่ติดกับ ตัวฐานนะก็ดึงออกมาง่ายๆนะฮะ ก็จะเห็น ตัวข้างในของมันนะครับ นี่ ก็จะเห็นพวกแสง LED สีต่างๆเนี่ยก็จะแสดงอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ใส่กลับเข้าไปใหม่นะฮะ ตอนใส่กลับก็ไม่ต้องใช้เครื่องมือใช้มือเปล่าๆนะฮะ มันจะมีตำแหน่งล็อกอยู่แล้วนะฮะ ตัวนี้ ก็ต้องดูดีๆ ขาพินของมันต้องตรงกันนะครับ แล้วก็กด ก็ใช้ กดลงไป นะครับ ตัว key cap ก็เอามาใส่เลยทีนี้นะครับ ก็กดใส่เข้าไปง่ายๆ โอเคแค่นี้เราก็สามารถเปลี่ยน key cap ได้นะฮะไม่มีปัญหาแล้วทีนี้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้ รับดูรับชมคุณสมบัติกันเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ